ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เบิ่งนะครับ เอ้ย เบิ่งนะ มันมีแพนด้าครับ สีแดงสีน้ำตาลเด้อครับ แม่เป็นบรามัน ลูกเป็นเบียนมาสเตอร์เด้อครับเด้อ ใส่ยี่ห้อเข้าไปจักหน่อยครับ ครับ ว่าลูกแรกครับ โอ้ย เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ เบิ่งทำเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย รับประกันแข้งขา ขาถกขาถอน รับประกันมดลูกเดือนหนึ่งครับพี่น้องเด้อ นี่ <laughs> น่ารักน่าชังครับ <laughs> ครับ ลดราคาครับพี่น้อง 16,900 แล้วครับ นี่ส่งให้ฟรีแถวอีสานมึงเลยครับ 2 เดือนกว่าครับ หลังแตกมายากครับพี่น้องมึงนะ มันจะหยอกกับหมา <laughs> เอ้ย กกหางใหญ่ เครื่องดำเปื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเลยครับ 16,900 ครับ ส่งให้ฟรีแถวอีสาน งัวลูกแรกครับพี่น้องเด้อ เลี้ยงง่ายกินง่าย นมดี นมแหลมไปเลียด มีติ่งน้อยๆ สำเร็จข้าวโพดครับ เบิ่งโลดเลย เล็มหญ้าปอดๆ ดีดีครับ ทำเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง คันสิไปมุมพุ่นก็สิย้อนแสงครับ แดดกำลังลง 4 โมง 5 โมงครับ เล็มหญ้าเราอ่างน้ำ พอได้เล็มอยู่ มีสีเขียวอยู่ครับ นั่นละ กินน้ำแล้ว ว่าคุ้มครับพี่น้อง สองตัวสองหัวใจครับ นี่เลยครับ ความสูงแม่ 125 บวกลบนะครับ แต่ว่ามันน้อยครับ เป็นไทยกลางเขาจะใหญ่ไปอีก ว่าลูกสองลูกสามจะใหญ่ไปอีก นี่แค่ลูกแรกนะครับเด้อ นั่นแหละ นี่ โอ้ย ไว้ๆ ครับ คักก็เครื่องตัดหญ้า บางให้เล็มหญ้าไหมครับ เว้ย เป็นงัวโพนงัวอ่างอยู่เด้อครับ นี่ว่าเป็นงัวกลมครับ โพนอ่างลางดีอยู่ กกหาง หางยาวๆ ไปหางลามลากดินเลยครับ ครับ นี่ ให้พี่น้องเบิ่งครับ มันก็กลับมาแต่ขอนแก่นสารคามพี่น้องเอ้ย แล่นรถตั้งตี 2 ตี 3 มื้อใดก็ได้ล้าอยู่ รถมันก็ได้จอด นั่นแหละ ก็โทรมาอยู่ดอก โทรมาอยู่ หังไกลโพด ท่านมีเวลา มันใกล้ปีใหม่ ท่านเขาเจ้าตั้งด่านแล้ว ว่าอยากไปวันไหนครับ อันตราย เบิ่งกันครับ เอาเบิ่งใกล้ๆ บ้านเฮากัน โทรมาแล้วละ จังหวัดเลย เพชรบูรณ์ ไกลโพดครับ จังหวัดดีๆ กันแม่ สิแล่นให้ เบิ่งคักๆ ครับ เฮ้ย เบิ่งนี่ครับ ปุกๆ อยู่ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังนะ แผ่นหลังนี่ก็แตกมาหญ้าเลยครับ ขนาดว่า <laughs> 2 เดือนกว่า ผมว่าน้ำนมมันดีครับ เอ้ยว่ามันหนูพุก เอาไปไว้พี่น้อง เลี้ยงส่ำนี้ล่ะเลี้ยงกินหญ้าเลี้ยงไว้ตะเบิ่งอ่ะ มันเลี้ยงง่าย กันเฮาเลี้ยงงัวใหญ่หลายกันเฮาเลี้ยงบ่ถึงมันก็ไปบ่ได้เด้ครับ จ่อยก็วอกนี่เหลือแต่โครงนี่ ได้งัวงามงัวใหญ่5-6 หมื่น 70,000ไปก็เลี้ยงบ่ถึงมันบ่มีความหมายเด้ครับบ่มีราคาเด้ครับ เอาส่ำนี้ไปไว้ครับบ่มีการว่าขาดทุน บอกตรงๆเลย แล้วก็ปีละลูกพร้อมนี่งัวหมู่นี่ ลูกใหญ่ขึ้นขายลูกขายแม่ ทับเอาไหมซื้อสองได้สาม คราวเดียวบ่เสียเวลาครับ บอกให้ฟังพี่น้อง นั่นละ สำหรับผู้อยากเลี้ยงมือใหม่มือเก่า ครับ ได้มุมนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อมันแยกไปมุมพุ่นมันสิย้อนแสงแดดกำลังแฮง แดดเป็นใหม่ๆจั่งใดดอกมันเสียก็ได้วัน เริ่มร้อนจั่งใดดอกถ้าบ่แม่นหน้าหนาว ครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับเพิ่งไปครับเรียนไปเพื่อความบันเทิงครับ มากระจังโทรหา ใจเย็นพี่น้องเด้อ คุยกันอิหยังก็ได้ครับตั้งแต่ก็บ่ได้รับเลยในโทรศัพท์อะค่าขับรถ ครับทั้งค่าถ่ายคลิปจั่งซี้ล่ะครับ นั่นล่ะ เพราะว่า นั่นแหละครับ เดินทางตลอด ครับผม ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ